สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ปั๊มน้ำใครถามหาตัวใต้หมอนไม่รู้นะนะครับโรบิน อี วาย หนึ่งห้า นะครับมือสองญี่ปุ่นสภาพสวยเลย สภาพนี่สวยวิ่งเลยนะครับเอาซ่อนไว้อยู่นะฮะนี่ <laughs> ลูกค้ามาถามหาขายยังครับขายยังครับก็ยังไม่ได้ขายนะครับวันนี้จะขายแล้วครับวันนี้จะขายแล้วนะครับอ่าดูใกล้ๆก่อนนะครับ อี วาย หนึ่งห้า เป็นเบนซินสี่จังหวะนะครับประมาณสักสามแรงครึ่งตัวนี้นะนี่ของแท้เลยครับน็อตถ่ายน้ำมันเครื่องน็อตเติมน้ำมันเครื่องของเหลวก็เติมให้ใหม่หมดแล้วนะครับเปลี่ยนให้ใหม่หมดแล้วนะครับโครงมาดูโครงก่อนนะครับนี่นะครับห้าร้อยลิตรต่อนาทีหนึ่งนาทีเนี่ยดูดน้ำได้ห้าร้อยลิตรนะคุณผู้ชมครับโครงในสวยเลยนะครับเครื่องก็แจ๋วเลยนะครับสวยกิ๊บเลยตัวนี้เอา ห้าพัน นะรวมส่งนะครับใครที่มองหาปั๊มน้ำที่แบบสวยๆแบรนด์โรบินนะฮะ ห้าพัน บาทรวมส่งนะครับดูเชือกก่อนนะครับเดิมๆนะครับดูเชือกนะครับนี่เครื่องแจ๋วเลยอ่ะเดี๋ยวลองฟังเสียงดูก่อนเนาะอ่ะฟังเสียงดูก่อนเครื่องแน่นๆเลยแต่มันดึงเบานะแต่ว่ามันได้เครื่องใหม่ไงมันได้ใหม่อ่ะนะครับน้ำดูดเข้าหมดนะครับไม่ต้องห่วงครับน้ำเนิ้มนี่มีให้หมดดูดให้เรียบร้อยอันนี้มารีวิวตัวมันเฉยๆทางเข้าอยู่ข้างหน้าทางออกอยู่นี่เติมน้ำให้เต็มโข่งก่อนนะครับแล้วก็ก็ค่อยสตาร์ทนะครับนี่ได้ทั้งวันเลยนะนี่นะครับเดินแบบนี้ได้ทั้งวันเลยนะครับไม่ต้องห่วงครับของสภาพใหม่มากเลยตัวนี้เป็นมือสองจากญี่ปุ่นนะเดี๋ยวใครที่เข้ามาดูอาจจะไม่รู้จักทำไมมันแพงจังเลยวะไม่แพงครับห้าพันครับของใหม่มันหมื่นกว่าบาทนะครับก็เลือกเอาถ้ามันแพงไปสุดท้ายก็อาจจะไปเลือกจีนมาเล่นก็ได้เดี๋ยวก็จีนไม่ทนอีกก็นะครับบางทีก็ไม่รู้จะอธิบายอย่างไรนะฮะมันไม่ได้แพงอย่างที่คิดนะอันนี้ปล่อยน้ำทิ้งนะข้างล่างนะครับปั๊มกระเช้าพวกนี้หมื่นกว่านะครับมือหนึ่งแต่ว่ามือสองก็นั่นแหละประมาณเนี้ยกับสภาพนะซื้อเอาสภาพนะครับมันได้มามันได้ใหม่หมดเลยเนี่ยดูขาโชคยังสีทองอยู่เลยพี่เอ้ยนะครับเอาสวยๆสวยๆนะครับโรบิน อี วาย หนึ่งห้า ครับ Made in Japan ครับสวัสดีครับ